วิธีการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน โดยสภาการพยาบาล ตอนวิธีการเคาะปอด การเคาะปอดเพื่อให้เสมหะขับออกง่ายขึ้น และเป็นการกระตุ้นการไอ โดยเฉพาะในผู้ป่วยอัมพาตที่ไม่สามารถไอขับเสมหะเองได้ เราจะเริ่มจากจัดท่าผู้ป่วยให้อยู่ในท่านอนหงาย จากนั้นให้วางผ้าบนหน้าอกหนึ่งชั้น เริ่มต้นการเคาะปอด ให้เราทำอุ้งมือโค้ง นิ้วมือชิดกันให้เกิดเป็นกระเปาะอากาศ จากนั้นเริ่มเคาะโดยการยกแขนขึ้นก่อน แล้วกระดกข้อมือขึ้น แล้วจึงทิ้งน้ำหนักแขนและมือลง ให้ฝ่ามือกระทบหน้าอก โดยให้ขยับที่ข้อมือและศอกอย่างเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เสียงที่กระทบปอดจะเป็นเสียงโปร่ง โดยใช้อุ้งมือเคาะที่ปอดประมาณ 3-5 ครั้งต่อวินาที เปลี่ยนบริเวณพื้นที่เคาะปอดให้ทั่ว เพื่อกระจายแรงกระทบ ทั้งช่วงหายใจเข้าและออกเป็นเวลานาน 2-5 นาที ซึ่งเท่ากับจะทำต่อเนื่องอย่างน้อยที่สุด 1 นาที โดยไม่ควรเคาะบนกระดูกสะบัก ไต ไหปลาร้า กระดูกสันหลัง และเต้านม เปลี่ยนท่าเป็นท่านอนตะแคงเข้าหาผู้ดูแล เพื่อเคาะปอดจากบริเวณด้านหลัง โดยใช้อุ้งมือเคาะที่ปอดประมาณ 3-5 ครั้งต่อวินาที เปลี่ยนบริเวณพื้นที่เคาะปอดให้ทั่ว เพื่อกระจายแรงกระทบ ทั้งช่วงหายใจเข้าและออกเป็นเวลานาน 2-5 นาที ซึ่งเท่ากับจะทำต่อเนื่องอย่างน้อยที่สุด 1 นาที ข้อควรระวัง ผู้ป่วยที่มีความไวต่อการเกิดกล้ามเนื้อหลอดลมหดเกร็ง เช่น หอบหืด การชักเกร็ง ความดันในกะโหลกศีรษะสูง ภาวะวิตกกังวล เครียด อาจทำให้หอบ ชีพจรเร็ว และความดันเพิ่มขึ้น ภาวะกระดูกพรุน มะเร็งปอด ปอดติดเชื้อเฉียบพลัน มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก หรือมีการใส่ท่อระบายผ่านผนังทรวงอก ติดตามวิธีการดูแลผู้ป่วยที่บ้านเพิ่มเติมได้ที่ YouTube สภาการพยาบาล TNMC